ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันปฏิบัติการที่เราจะต้องภาคภูมิใจอีกวันหนึ่งของชีวิตนะครับ
เอาลงเตี้ยลงเตี้ยลง โอเค
เนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม เอ้ย วันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ครับ เวลาบ่าย 4 โมงครับ พี่สารสนธิ บุณโยทยาน แล้วก็ ลุงหำหรือชื่อเล่นว่าลุงอันทะนะครับ ก็ได้พากันมาปฏิบัติการตีผังใหม่อีกแล้ว เพราะว่าผังเก่าก็ถูกถมไป วันนี้พี่สารต้องเซตพิกัดยังไงครับ
ครับ วันนี้เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เนื่องจากพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ 11 เมษายน ที่บ่าวคำเลาะบอกว่าจะมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหนองหาน
ทำบุญ
ทำบุญโอเค
นะฮะอุทิศให้
คราวนี้เพื่อให้เป็นสิริมงคลเนี่ย ผมเลยจะมาจับเพราะว่าถ้าเรามายืนตรงนี้นะแล้วเล็งไปที่หลักไม้อันนั้นเนี่ยดวงอาทิตย์น่าจะอยู่ในง่ามนั้น อันนี้ทำนี้ก่อนนะแต่จริงๆตรงเนี้ยคือสุริยปฏิทิน
อ๋อ
แต่สุริยปฏิทินเนี่ย มันสามารถที่จะเสริมโอกาสพิเศษเข้าไปได้
อืม
นอกเหนือจากว่าปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ปกติ เช่น วันที่กลางวันเท่ากับกลางคืน วันที่กลางวันยาวที่สุดตามราศีนั้นราศีนี้
อืม อืม
สุริยปฏิทินเนี่ยสามารถที่จะเอาวันสำคัญพิเศษ เข้าไปเสริมได้ครับ เพื่อเป็นอะไรเป็นความตื่นเต้นเป็นความสนุกงั้นพรุ่งนี้เนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นที่
อืม
82 องศาครับ คราวนี้เบาคำเลาะลองดูนะว่าผมเล็ง 82 ตัวเนี้ยมันจะตรงกับไอ้ง่ามที่ว่าเนี่ยนะ
อื
เนี่ยจับลงนะ
ม
อันนี้ใช้ GPS ช่วยนะ
อืม อืม มันจะพอดีตรงง่าม
ตรงอยู่แถวแถวง่ามนี่แหละครับ
ต้นมะขามแปรพอดี
เอามาคำแปลเนี่ยครับ
อะไรที่เป็นง่ามเนี่ยมักจะมีความสำคัญเนาะ
ครับใช่ครับก็คือมันเป็นเครื่องนำสายตาแล้วคราวนี้
เออ เออ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะถามว่าทำไมต้องมาทำตรงนี้ นี่คือคำถามที่ผมถูกถามบ่อยว่า
อืมอืม
สกลนครเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดทำไมต้องมาทำอยู่ตรงนี้
อืม อืมมันต้องมีความสำคัญ
แล้วทำไมต้องมา ยุ่งอยู่กับตรงนี้
<laughs> 2 อาทิตย์มาแล้วเออ
ต้องบอกได้เลยครับ อันนี้โดยหลักดาราศาสตร์เนี่ย ถ้าเราลากเส้นตรงจากปราสาทภูเพก ผ่านปราสาทนารายณ์เจงเวง แล้วยิงตรงไปที่เกาะดอนสวรรค์เนี่ยนั่นคือเส้นลุง 17 องศา 11 ลิบดามาดูตัวเลขนี้ครับ 17 องศา 11 ลิบดาเห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือแนวเส้นตรงที่ยิงลงมาจากปราสาทภูเพกลากเส้นผ่านปราสาทนารายณ์เจงเวง แล้วก็ลากตรงไปที่เกาะดอนสวรรค์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือเส้นลุงที่ 17 องศา 11 ลิบดาเห็นไหมครับ
อืม
ไอ้ตัวที่มันต่างเนี่ยมันต่างเพียงฟิลิบดา ถ้าเป็นจุดทศนิยมเนี่ยก็คือ
โหแนวน้อยมาก
ทศนิยม 4 ตัว ฉะนั้น ถ้าดูด้วยสายตาคนแล้วก็เป็นคณิตศาสตร์ที่ไม่ซีเรียสถึงขนาด 0.0000 นะ
อืม
ตรงเนี้ยเป็นแนวเส้นตรง
ไม่ใช่พี่สันให้เขาทำเกาะนี้ไว้เมื่อพันปีที่แล้วเหรอหรือยังไง
อันนี้ตอบไม่ถูกครับ
เหรอทำไมมันตรงกันพอดี
อันนี้ท่านผู้ชมต้องมาหาคำตอบเอาเอง
<laughs>
ผมยังไม่เอางี้เดี๋ยวให้ผมไปเกิดชาตินั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง
เออ
แต่ว่าโดยทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
if อ่าครับ
มันพิสูจน์ได้แล้วครับ เพราะว่าผมใช้ GPS เนี่ยจับมานานแล้ว ว่าตรงเนี้ยเป็นเส้นตรง
อืม
แต่ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเรายังไม่เคยได้รับอนุญาต ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ที่มี อะไรครับ
หน้าที่ดูแล
หน้าที่ที่ดูแลตรงนี้
อืม
พอมาถึงยุคนี้
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนหน้าที่ไป
ทีมงานเราได้รับอนุญาต
อืม
ก็เลยมาทำตรงนี้ก็ถือเป็นนิมิตที่ดีของชาวสกลนครครับ
How about you will explain for the foreigner for another country for we doing or set the activity today?
Good afternoon, บ่าวคำเลาะ So here today we are designing the solar calendar. Why the question, first question, why we are doing here? Of course, if you see the Phu Phek Temple, if you draw a straight line to the That Narai Temple and further of the straight line to the Don Sawan Island, so this location is in that straight line. So it means that on the day of the equinox, daytime and nighttime is equal.
อืม
So here is a line.
อืม
If you're standing here, you will looking back, you're looking at the east, you will see the sunrise in
อืมอืม
the morning.
อืม
And if you come here
อืม
again in the same day on the evening, the sun will set at the Phu Phek Temple.
อืม อืม อืม
So I already proved that for many, many years.
อืม
So luckily, so we have a chance to use this location. So thank you to the authority that allow us to use this location to make such a thing that it is very,
อืม อืม อื ม
it's a very valuable
อื ม
to the people of Sakon Nakhon and people of the world, because the solar calendar is the ancient technology, but still very efficient even today.
อืมอืม